เรา รอนานแล้วใจแน่แน่วดำดื่ม เขา ลืม ลืมเราแล้วไม่แน่แน่วเลยหนอ เรารอเขาลืมเขาลืมเราต่อ เฝ้า คอยงอ ด้วยใจเหงา คอยรอ รอความหวังจนกระทั่งเหนื่อยหน่าย หลง รอ คนใจร้ายนอนร้องไห้ค่ำเช้า ลืมคำสัญญา สาวนาคนเศร้า เฝ้าคอยเขา คอยเขาข้าง เดียว เห็นใบไม้แห้งหล่นลาแล้งอยู่กลางเปลี่ยว
นะครับคันนี้นะครับเดินทางมาจากอุบลราชธานีนะครับแล้วก็มาติดตั้งเครื่องเสียงกันถึงชลบุรีตามเสียงกันมาถึงชลบุรีนะครับ เนื่องด้วยว่าเสียงที่ใช่ ยังไงก็ต้องครองนะครับ 54,900 บาทนะครับจัดโปรโมชั่นจาก 79,000 บาทนี่คือแบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะครับ exad Orion DS18 ตู้หลังเบาะนะครับต้นฉบับต้องสำนัก Ks Sound เท่านั้น นะครับที่จะรังสรรค์คุณภาพเสียงออกมาอย่างสมความสมบูรณ์แบบนะครับทั้งคุณภาพเสียงและการใช้งานได้จริง นะครับเดี๋ยวพาไปดูตู้นะครับนั่งสบายเลย นะครับตู้หลังเบาะ12 นิ้วนะครับแล้วก็ตู้เหล่านั้น บางมากนะครับ นั่งสบายนะครับองศา ตำแหน่งเบาะใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ สนใจเครื่องเสียงติดตั้งรถยนต์นะครับติดต่อได้นะครับ Ks Sound ทั้ง3สาขา ชลบุรีกาญจนบุรีกรุงเทพมหานคร นะครับ ทุกรูปแบบทุกรุ่นรถ ทำได้หมดนะครับ ชอบแบบไหนมาคุยกันได้นะครับ คันนี้ติดตั้งลำโพงที่ประตูหน้าประตูหลังไม่ได้ใส่นะครับเน้นใส่ตู้โมบายเอาไว้ปาร์ตี้นอกรถนะครับเพราะว่าแอมวางใต้เบาะ2ตัว ซ้ายขวานะครับแล้วก็ ปรีอยู่ตำแหน่งนี้เลยครับ เรียบร้อยสวยงามแน่นอนนะครับ ทุกองศาเราค่อนข้างมีความปราณีต รถท่านจะไม่เสีย ถ้าได้ช่างที่เชี่ยวชาญเป็นคนทำ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ